สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาไถพี่น้อง เพราะว่าเก็บมันออกแล้วครับ ก็สิมาไถ ไถแล้วแล้วก็สิเอามันมาปลูกพี่น้อง เพราะว่าระบบน้ำเฮาก็มีอยู่แล้วเนาะครับ ระบบน้ำก็หลายอยู่ เฮาก็สิปล่อยน้ำใส่ร่องเลยครับพี่น้อง ครับ อันนี้ที่ปลูกกันตุลานะครับ ตุลา แต่ว่ามันก็บ่งามปานใด ว่ามันแห้งเนาะครับ ตัวข้างหลังนี่ก็เอาออกแล้วครับ เอาออกได้ประมาณจักไร่หนึ่งก็ได้ 5 ตันหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามันตายเนาะ มันตายแน่ เฮาก็บ่มีแนวมาเสียบ ลำมันก็เฮาก็บ่มีนะครับ ท่อนพันธุ์เฮาก็บ่มี มันเบิดเท่านี้นะครับ ก็เลยจั่งสิเฮ็ดใหม่จั่งซี้นะครับ ชุดสองก็สิงามพี่น้อง ชุดสองก็สิงามครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรายละเอียดเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วครับนี่ ไถเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอามาปั่นพี่น้อง ปั่นแล้วก็สิเอารถไถมาไถใหม่นะครับ เอาผานหกครับ เฮาก็บ่มีผานสามเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ผานหกไถสองเทื่อเอาครับ อันนี้ก็เป็นดินก้อนโคโลเคเลจั่งซี้แล้วครับนี่ เป็นดินก้อนใหญ่ๆแน่ เฮาก็เอาโรตารี่มาปั่นเอาพี่น้อง ปั่นให้มันแตกซะก่อนจั่งสิไถลงใหม่นะครับ เพราะเฮาไถบ่เลิกครับ เฮาสิไถเลิกจั่งยกร่องง่ายนะครับ ยกร่องขึ้นสูงนะครับ อันนี้ก็สิมาปลูกพันธุ์อัน ที่แรกมันเป็นพันธุ์ 89 นะครับ ว่าสิมาปลูกกัน ว่าสิลงเกต 2 พี่น้อง พันธุ์เกษตรเกต 2 นะครับ เพราะว่าพันธุ์เกษตรเกต 2 กันตอนมันบ่มีเนาะครับ เฮาก็ได้ถูๆไถๆพี่น้อง ข้างเทิงก็สิปลูกไปแล้วครับนี่ ซุมปลูกก็ปลูกไปแล้วครับ ตัวนี้มันก็เป็นพันธุ์อีเหลียงน้อยพี่น้อง อีเหลียงน้อยแน่ แล้วก็พันธุ์เกษตรศาสตร์ เพิ่นว่า 90 บ่จั่งใดบ่ครับ แต่ยอดก็สิ ยอดเขียว ก้านแดงๆพี่น้อง สิพาไปเบิ่งครับ ก้านแดง แต่ว่าถือว่างามพี่น้อง ถือว่างามครับ นี่ครับ เธอกำลังร้าวแล้วพี่น้อง กำลังแตกร้าวครับ ก็สิเอาน้ำมาใส่คลองนี่แหละครับ ถือว่าพันธุ์นี้มันเป็นหัวใหญ่หัวยาวเนาะครับ คันมันสมบูรณ์แน่ก็ต้นละ 10 โลบ่ต่ำพี่น้อง 10 โลบ่ต่ำครับ มันก็อยู่นำเฮาดูแลเนาะครับ ใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนแน่ครับ ฉีดปุ๋ยใบแน่ อันนี้ก็ฉีดปุ๋ยอยู่ครับนี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ฉีดประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็สิได้มาฉีดอีกอยู่ครับนี่ สิได้มาฉีดอีกอยู่ครับ ตัวข้างหน้านี้ที่ไถไว้นี่ก็เป็นป่าดอกกระเจียวเนาะครับ ป่าดอกกระเจียวพี่น้อง เฮาก็สิเอาดอกกระเจียวไว้นี่ล่ะ ไถเลยครับ เอารถไถแล้วก็ปลูกมันคือเก่าครับ ทีแรกว่าปลูกดอกกระเจียวมันบ่ผ่านปานใดครับ ก็เลยว่าเอามันลงแล้วก็ดอกกระเจียวจั่งสิได้เก็บคือเก่าหั่นล่ะครับ มันบ่ตายดอกพี่น้อง ยังหัวคือเก่า มันสิมีหัวอันดอกกระเจียวเนาะครับ หลายคือหยังครับ แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับ ขอแต่ว่าเฮาเฮ็ดพื้นที่ให้มันได้สองอันกะย่างมัน กะซ่างมันครับพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ย เฮาก็ได้ดอกกระเจียวนำข้างๆ ร่องจั่งซี้ครับ เวลาเฮายกร่องขึ้นมา หรือว่าอยู่ข้างล่างจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็มันประมาณจัก 3 เดือนบ่ครับ 3 เดือน 4 เดือนนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันก็บ่งามปานใดเนาะครับ เฮาก็ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้องนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ถือว่าเอาขึ้นมาส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง แต่ก็สิได้เปิดน้ำใส่ก็สิเอาปุ๋ยหว่านครับ ปุ๋ยหว่านครับ หว่านนำร่องนี่แหละครับ ทีแรกว่าสิเอารถไถน้อยเข้าก็ รถไถน้อยก็มีปัญหาพี่น้อง เข้าบ่ได้ครับ เพราะว่ามัน รถไถน้อยก็วาล์วมันรั่วเนาะครับ ที่ว่าขับตอนนั้นนะครับ มันก็ใช้งานแต่โดนแล้วเนาะครับ มันก็วาล์วรั่วแหน่ก็คือว่าล่ะครับ เฮาก็ซื้อมือสองมาแหน่ครับ เฮาก็พอถูไถได้ สิได้เฮ็ดวาล์วใหม่ครับ ซุมนี้ก็ไถยากแหน่พี่น้อง มันเข้าแหน่บ่เข้าแหน่ล่ะครับ ก็สิไถสองสามรอบพุ้นล่ะครับนี่ เพราะว่ามันไถยากเนาะครับ มันเป็นคลองดอกกระเจียวพี่น้อง ถูไถไปนี่ล่ะครับ แล้วเดี๋ยวสิไปเคลียร์ไถมันแล้วล่ะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ คันไถอีกรอบสอง หรือว่าสิเอาน้ำใส่ก่อนจั่งซี้นะครับ แต่บางอันมันก็ไถได้อยู่ครับ มันก็ไถลงอยู่ บางหม่องก็แก่นแหน่ เฮาก็ถอยใหม่จั่งซี้นะครับ เฮามาอยู่สวนใหม่เนาะครับนี่ สวนใหม่บ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง เป็นปีกว่าแล้ววะ เป็นปีแล้ววะ บ่ได้ถ่ายคลิปจักเทื่อ เพราะมันห่างหายไปโดนแล้วครับ ยากครับพี่น้อง ยาก นี่ก็สวนมะพร้าวครับ มีแต่มะพร้าวดกๆ ครับเดี๋ยวนี้ แต่กี้บ่ดกปานนั้นครับ เข้ามาทีแรกกันบ่ค่อยมีครับ มาซุมื้อนี้มาเต็ม มีแต่ต้นครับ เต็มต้นนะครับ ระวังตั๊กแตนกระรอกพี่น้อง มันหลายเนาะครับ เฮาก็รักษาเอา บักพร้าวน้ำหอมครับ ตัวนี้พื้นที่ 8 ไร่ครับ แต่ว่าก็สิเหลือต้นมะพร้าวก็บ่หลายดอกพี่น้อง เพราะมันก็ตายแน่เนาะครับ ก็บ่งามแน่ครับ ลางต้นก็เป็นหน่วย ลางต้นก็ยังบ่เป็นหน่วยจั่งซี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ประเทศนี้ จากที่ใส่หมากจกมาระยะเวลา 7-8 เดือน แล้วก็มาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของ เฮ็ดแบบ ได้รถไถน้อยพี่น้อง เก็บเงินได้รถไถเดินตามแล้วก็มาหาเช่าที่ต่อ เช่าที่แล้วทีนี้มัน เฮาก็อยากได้สมุดเขียวเนาะ สมุดการเกษตรเนาะครับ เพราะว่าจั่งสิได้ออกรถไถคูโบต้าพี่น้อง หรือว่ารถกระบะรถนี่เนาะครับ ก็สู้มาปานนี้พี่น้อง สู้มาจนได้ครับ จนได้คูโบต้าครับพี่น้อง จนได้ครับ เพื่อสิได้ก็ยากลำบากพี่น้อง เฮาก็สิสู้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อสิแล้วพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆครับ เฮาเฮ็ดหยังไว้เฮาก็มีความหวังเนาะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนแลงๆครับ เฮาก็สิได้เคลียร์ใหม่พี่น้อง เคลียร์ใหม่ปลูกใหม่ครับ จั่งว่ากันครับทีนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็สิพามาลุยงานลุยสวนคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าสวนผักเฮาก็อยู่ทางพุ้นเนาะ อยู่ทางไกลๆพุ้น อาจจะลงมันเบิดพี่น้อง หรือว่าเฮาสิปลูกแต่ใบกะเพราก็ได้ครับ เป็นไปได้เฮาก็บ่ลงหลายพี่น้อง เฮาก็สิเน้นมันครับ ปลูกมันดีกว่าบ่มีหยังพี่น้อง เฮาเอาไว้ดินไว้ว่างเปล่ามันก็คือว่าล่ะครับ ปลูกมันนี่มันก็ได้บ่ มันก็ได้อยู่ครับ ก็ถือว่าเฮาบ่ได้ขายเทื่อละหัวเนาะครับ เฮาก็ขายเทื่อละเป็นรถเป็นตันเนาะครับ โตที่ผมมันไถอยู่หั่นก็ได้ประมาณ 5 ตันกว่าบ่พี่น้อง ประมาณไร่หนึ่งครับ ตีไปไร่หนึ่งโลด เพราะว่าต้นมันตายเนี่ย เฮาก็มีสามครับ ไร่หนึ่ง 5 ตันครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ได้อยู่ แต่ว่าเทื่อหน้าก็สิให้ได้หลายกว่านั้นนะ ให้ได้หลายกว่านั้น ขนาดมันแค่ 9 เดือนเนาะ 8 เดือน 9 เดือน ก็ได้ปานนั้นแล้ว ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เนาะครับ มีแต่ฉีด ฉีดก็บ่ได้ฉีด พอกะละกะลังพี่น้อง มันสูงขึ้นมาแล้วเฮาก็ปล่อยเลยครับ หญ้าก็ฮกๆครับ อันนี้ก็หญ้าหลายกันครับนี่ หม่องนี้ครับ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม